ปรียา รุ่งเรือง นักแสดงที่มีชื่อเสียงจากนางเอกภาพยนตร์เรื่องแม่นาคพระโขนง ปี 2502 ผู้แสดงแม่นาคพระโขนงคนแรก ผู้แสดงเป็นพี่มากคือ สุรสิทธิ์สัตยาวงศ์ คุณปรียาได้รับฉายานางเอกอกเขาพระวิหาร ต้นฉบับแม่นาคพระโขนง ที่ดังที่สุดของเสน่ห์โกมารชุน ผู้อำนวยการสร้างเสน่ห์ศิลปะภาพยนตร์ ผู้กำกับ รังสีทัศนพยัคฆ์ ผลงานเด่นแม่นาคพระโขนง และเป็นดาราเซ็กซี่ที่โด่งดังมากของหนังไทย ในอดีต ประวัติ เกิดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2484 อาชีพนักแสดงนางแบบ การเข้ามาสู่วงการภาพยนตร์ หลังจากการประกวดเทพีในพิธีมอบรางวัลตุ๊กตาทอง ครั้งที่ 2 ประจำปี 2501 ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ เธอก็ได้รับชักชวนให้มาแสดงหนังเรื่องแรกก็คือแผ่นดินของใคร ในปี 2502 เรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับกรณีพิพาทปราสาทพระวิหารระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยที่เธอได้รับฉายานางเอกอกเขาพระวิหาร จากหนังเรื่องนี้ ได้รับบทเป็นนางเอกครั้งแรก เป็นหัวหน้าโจรในชุดลายเสือเรื่องนางเสือดาวปี 2508 คู่กับแมนธีรพล คุณปรียามักได้แสดงบทที่มีฉากวาบวิว นับเป็นนางเอกคนแรกที่แสดงบททำนองนี้รวมทั้งเป็นนางแบบชุดว่ายน้ำตีพิมพ์ลงในปฏิทินของสุราแม่โขง ประวัติการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือเรื่องแผ่นดินของใคร ปี 2502 ในปีเดียวกันนั้นเธอก็ได้มีผลงานอีกเรื่องหนึ่งที่แจ้งเกิดให้กับเธอทันที นั่นก็คือเรื่องแม่นาคพระโขนง เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องปืนประกาศสิทธิ์ ปี 2527 ภาพยนตร์ที่ดังและสร้างชื่อเสียงให้กับคุณปรียา รุ่งเรืองมากที่สุด นอกจากแม่นาคพระโขนงแล้วก็มีเรื่องค่าน้ำนม นางเสือดาว เจ้าแม่ตะเคียนทอง แก้วกาหลงทัพเทวา รวมภาพยนตร์ที่แสดง จำนวนกว่า 128 เรื่อง ช่วงที่คุณปรียาดังมากๆคือระหว่างปี 2502 ไปจนถึงปี 2511 ดังอยู่นาน 10 ปี มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอไม่ได้แสดงภาพยนตร์เลย เป็นเวลา 6 ปีก็คือช่วงปี 2514 ไปจนถึงปี 2519 และกลับมาแสดงอีกครั้งในปี 2520 ไปจนถึงปี 2527 ที่มาแม่นาคพระโขนง มีการเล่าต่อๆกันมาว่า มีสามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ที่ย่านพระโขนง สามีชื่อนายมา ส่วนภรรยานั้นชื่อนางนาค ในขณะที่นางนาคตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่ นายมา ก็ไปเป็นทหารประจำการที่บางกอก เมื่อถึงเวลาคลอดทว่าลูกของนางนาคไม่ยอมกลับหัว จึงไม่สามารถที่จะคลอดออกมาตามธรรมชาติได้ ส่งผลให้นางนาคสิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้องกลายเป็นผีทั้งกลม นายมาเมื่อปลดประจำการกลับมาอยู่ที่บ้าน โดยไม่ทราบเลยว่าเมียของตนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว นายมากลับมาอยู่ที่บ้าน ผีนางนาคไม่ให้นายมาออกไปพบใคร เพราะเกรงว่า นายมาจะรู้ความจริงจากชาวบ้าน ว่าตนนั้นได้ตายไปแล้ว ไม่ว่าชาวบ้านที่เจอนายมาจะบอกอย่างไรเกี่ยวกับการตายของเมียนายมาก็ไม่เชื่อ จนวันหนึ่งนางนาคตำน้ำพริกอยู่บนบ้าน นางนาคทำมะนาวตกลงไปที่ใต้ถุนบ้าน นางจึงเอื้อมมือยาวๆลงมาจากร่องบนพื้นเรือน เพื่อเก็บมะนาวที่ตกอยู่ใต้ถุนบ้าน นายมาบังเอิญเห็นพอดี จึงปักใจเชื่อว่าเมียของตนเองนั้น เป็นผีตามที่ชาวบ้านเขาว่ากัน เมื่อรู้แน่ว่าเมีย ได้ตายแล้ว และเป็นผี นายมาก็วางแผนที่จะหนีจากนางนาคไป ด้วยการแอบเจาะตุ่มใส่น้ำ ให้รั่วแล้วเอาดินอุดไว้ พอตกกลางคืน ทำทีออกไปปลดทุกข์บ่าว แล้วแกะดินที่อุดตุ่มไว้ให้น้ำไหลออกมา ให้มีเสียงดังเหมือนคนปลดทุกข์บ่าวอยู่ แล้วแอบหนีไป นางหน้ารู้ทันจึงออกตามหานายมาทันทีนายมาเมื่อเห็นผีนางหน้าตามมา จึงหนีเข้าไปหลบอยู่ในดงนา นางหน้าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะผีกลัวใบหนา และนายมาก็ได้หนีไปพึ่งพระที่วัด นางหน้ามีความเจ็บใจชาวบ้านที่คอยยุแยงตะแคงรั่วผัวตัวเอง นางหน้าจึงออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้านจนหวาดกลัวกันไปทั้งบาง ในที่สุดนางหน้าก็ถูกหมอผีที่มีฝีมือจับใส่หม้อถ่วงน้ำจึงสงบไปพักใหญ่ ต่อมาสองตายายคู่หนึ่ง ก็ไปเก็บหม้อที่ถ่วงนางนาคได้ในขณะที่ทอดแหจับปลาอยู่ นางนาคจึงถูกปลดปล่อยออกมาอาละวาดอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายก็ถูกสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีสยบลงจนได้ ตำนานรักของนางนาค นับเป็นตำนานรักที่ประทับใจผู้ฟังอย่างไม่รู้จบ กับความรักที่มั่นคงของนางนาคที่มีต่อสามีแม้แต่ความตายก็ไม่อาจจะพรากหัวใจรักของนางไปได้ แม่นาคพระโขนง เป็นเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับผีตายทั้งกลมที่ฮิตที่สุดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะได้รับการนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์มากครั้งที่สุด จากปี 2479 จนถึงปัจจุบัน นับได้กว่า 30 ฉบับ แม่นาคพระโขนงปี 2502 ได้รับการต้อนรับจากผู้ชมเป็นประวัติการณ์ ทำรายได้สูงถึง 1 ล้านบาทนับว่าเป็นแม่นาคภาพยนตร์ฉบับที่ได้รับการกล่าวขวัญมากที่สุด จนตัวภาพยนตร์ฉบับนี้กลายเป็นตำนานเสียเอง หอภาพยนตร์แห่งชาติได้รับมอบฟิล์มภาพยนตร์เรื่องนี้หนึ่งสำเนาจาก ห้างขายยาศรีตระการเภสัชจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นสำเนาหรือก๊อปปี้ที่เขาใช้อยู่ในหน่วยรถหนังขายยาตระเวนฉายไปทั่วภาคอีสาน หอภาพยนตร์แห่งชาติได้เก็บรักษาและทำสำเนาฉายใหม่ โดยได้รับความสนใจจากผู้ชมอยู่อย่างสม่ำเสมอ คู่สมรสของคุณปรียา คุณปรียาเคยเป็นภริยาของเสน่ห์โกมารชุน มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนคือยอดสร้อยโกมารชุน เอาสำหรับยอดสร้อยโกมารชุนนั้นก็ได้เป็นนักแสดงเช่นกันแต่ภายหลังทั้งสองก็เลิกรากันไป คุณปรียา รุ่งเรืองเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ บนถนนเพชรเกษมบริเวณบ้านหนองปรงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี เมื่อปี 2527 รวมอายุ 43 ปี นโยบายของเราให้ความบันเทิงให้ความรู้เน้นคุณภาพ ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญสวัสดีครับ